พบกับหน่วยที่ 8 ครอบครัวแสนรัก เรื่องที่ 1 พ่อแม่ของฉัน เด็กๆจ๋า คุณพ่อนะคะ เป็นเพศชาย คุณพ่อเป็นผู้ชาย คุณพ่อก็เป็นหัวหน้าครอบครัว มีหน้าที่หาเงินเลี้ยงครอบครัว อบรมสั่งสอนให้เด็กๆเนี่ยเป็นคนดี ให้การศึกษาเล่าเรียนแก่เด็กๆทำงานในบ้านก็อย่างเช่นนะคะ รดน้ำต้นไม้ ล้างรถ ซ่อมแซมสิ่งต่างๆที่มันเสียหายภายในบ้านค่ะ ส่วนคุณแม่ก็เป็นเพศหญิงค่ะ คุณแม่เป็นผู้หญิง เป็นแม่บ้าน หรือคุณแม่บางคนนะคะ อาจจะทำงานนอกบ้านด้วยก็ได้ค่ะ คุณแม่ก็จะมีหน้าที่ทำความสะอาดบ้าน ทำอาหารการกินให้ครอบครัว อบรมสั่งสอนให้เด็กๆเป็นคนดี เด็กๆนะคะ สามารถช่วยคุณพ่อคุณแม่ได้นะคะ เช่น เด็กๆก็ต้องตั้งใจเรียน ช่วยคุณแม่ทำงานบ้าน เช่น กวาดบ้าน ถูบ้าน ล้างจาน หรือช่วยคุณพ่อล้างรถ รดน้ำต้นไม้ เด็กๆได้ช่วยคุณพ่อคุณแม่และเด็กๆก็รู้สึกยังไงคะ ใช่ค่ะ เด็กๆก็จะรู้สึกภูมิใจและดีใจที่ได้แบ่งเบาภาระคุณพ่อคุณแม่ค่ะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ ต้องทำงานหนักต่างๆมากมาย เพราะคุณพ่อคุณแม่เนี่ยรักเด็กๆมากค่ะ การที่เราจะเป็นเด็กดีไม่เกเร ตั้งใจเรียน ก็เป็นการช่วยคุณพ่อคุณแม่อย่างหนึ่งเช่นเดียวกันนะคะ นอกจากนั้นยังเป็นเด็กที่มีความกตัญญูต่อคุณพ่อคุณแม่อีกด้วยค่ะ ต่อไปมาทำการบ้าน ในเล่มร่องรอยและใบงานมีทั้งหมด 2 แผ่นด้วยกันนะคะแผ่นที่ 1 จะเป็นการบ้านในเล่มร่องรอย เรื่องที่ 1 พ่อแม่ของฉัน หน้าที่ 1 ให้เด็กๆดูภาพที่มีสระเดียว และกากบาททับภาพคำที่กำหนดให้ค่ะ ตัวอย่างเช่น ภาพทหารบวกกับสระอะ คำไหนที่สัมพันธ์กับภาพที่กำหนดให้คะ เช่นนะคะ ทออาทา ใช่ไหมคะ ไม่ใช่เด็กๆก็ไม่ต้องกา ต่อไป ทออะทะ ใช่ไหมคะ ถ้าใช่เด็กๆก็กาลงไปได้เลยค่ะ ต่อไปเป็นใบงานเรื่องที่ 1 พ่อแม่ของฉัน หน้าที่ 25 ให้เด็กๆทำการ์ดครอบครัวแสนรัก โดยระบายสีภาพให้สวยงาม และตัดคุณพ่อคุณแม่ คุณลูกและรูปอื่นๆที่อยู่ด้านล่าง มาติดลงในการ์ดให้สวยงามเลยนะคะ ค่ะ การบ้านและใบงานของเราก็มีทั้งหมด 2 หน้าด้วยกันนะคะ เด็กๆสามารถลงมือทำกันได้เลยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ